ในวัย 31 ย่าง 32 ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าทุกวันนี้ สไตรเกอร์ระดับพระกาฬอย่างแฮร์รี่เคนจะยังไม่มีโอกาสได้สัมผัสถ้วยแชมป์ความสำเร็จสักครั้งในชีวิตครับ จะไทม์ไลน์ 10 ปีเต็มกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่เข้าใกล้ trophy สุด ก็แค่อันดับ 2 พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2016 ถึง 2017 ต่อด้วยรองแชมป์ UCL ในอีก 2 ปีให้หลัง และแม้จะโบกมือลาคลับไก่มาค้าแข้งหวังไล่ล่าถ้วยแชมป์กับบาเยิร์นมิวนิกที่หลายคนมองว่าแชมป์นอนมายังไงก็ไม่มีพลาด แง่ล่ะก่อนเคนจะย้ายมาลีกเยอรมัน เสือใต้ไล่กวาดแชมป์บุนเดสลีกามา 11 สมัยซ้อน ไหนจะบอลถ้วยทั้งในและนอกประเทศที่คว้ามาประดับตู้โชว์ต่อเนื่องไม่เคยขาด ทว่าเรื่องน่าเหลือเชื่อ คือเพียงซีซั่นแรกที่รองดาวซัลโวตลอดกาลพรีเมียร์ลีกเปลี่ยนมาสวมยูนิฟอร์มเสือใต้ บาเยิร์นมิวนิกกลับทำผลงานได้ย่ำแย่ ชนิดจบฤดูกาลแบบมือเปล่าในรอบ 13 ปีเต็ม พวกเขาเจอความสุดยอดของชาบี้อลอนโซ ผู้พาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นระเบิดฟอร์มคว้าแชมป์ไร้พ่าย คือนอกจากจะพลาดแชมป์ลีกแล้ว ทีมเสือใต้ยังหล่นไปจบอันดับ 3 ด้วย ส่วนบอลยุโรปบาเยิร์นจอดรอบรองหลังพ่ายแพ้ต่อเรอัลมาดริดที่น่าเจ็บใจคือรายการบอลถ้วยในประเทศอย่าง DFB โพคาวที่ควรจะคว้าแชมป์ไม่ก็เข้ารอบลึกๆ แต่พวกเขาก็ดันพลาดท่าปราชัยให้ซาบรุกเคนทีมจากดิวิชั่น 3 ตกรอบตั้งแต่ไก่โฮ คือแม้ฟอร์มส่วนตัวแฮร์รี่เคนจะยิงถล่มทลาย ระดับ 45 นัดกดไป 44 ประตูกับ 12 แอสซิสต์หากแต่นั่นก็ยังไม่มากพอจะส่งให้เจ้าตัวคว้าแชมป์ติดไม้ติดมือสักรายการครับณวันนั้นคนฟุตบอลไม่น้อยพากันตั้งคำถาม ว่าหรืออาถรรพ์แฮร์รี่เคนจะมีจริงกันนะ นึกภาพอุตส่าห์ย้ายมาบาเยิร์นแล้วแท้ๆ ก็ยังไม่วายพลาดแชมป์แบบไม่ได้ลุ้นอีก โอเค แม้เคนจะผิดหวังมาทั้งชีวิต แต่หากเพื่อนๆได้ลองบราวนี่คิ้วเนื้อแน่นหนึบช็อกโกแลตเข้มข้นจาก THE MOMENT รับรองไม่มีผิดหวัง ถ้าสนใจ inbox มาที่เพจ THE MOMENT ช่วงนี้จัดโปร 5 กระปุกส่งฟรีทั่วประเทศ ยังไงฝากบราวนี่คิ้วจาก THE MOMENT ด้วยนะครับ กลับมาว่ากันต่อที่แฮร์รี่เคนหลังพลาดแชมป์จนกลายเป็นมีมในโลกออนไลน์ กัปตันทีมชาติอังกฤษก็เริ่มต้นลองใหม่อีกครั้งกับฤดูกาล 2024 ถึง 2025 สำหรับบาเยิร์นมิวนิกหลังเปลี่ยนผู้จัดการทีมจากโทมัสทูเคิลมาเป็นแวงซองกอมปานี ผลงานปัจจุบันในบุนเดสลีกาต้องบอกว่าทีมเสือใต้โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมต่างกับปีก่อนลิบลับ ตลอด 24 นัด พวกเขาชนะ 19 เสมอ 4 แพ้เกมเดียว เก็บไปแล้ว 61 คะแนน นับเป็นสถิติดีสุดในรอบ 7 ปีหลัง ที่สำคัญบาเยิร์นทิ้งห่างเลเวอร์คูเซ่นแชมป์เก่ารองจ่าฝูง 8 แต้ม โดยโปรแกรมเหลือให้เล่นอีก 10 นัด โดยช่องว่างดังกล่าว ในกรณีที่ทั้ง 2 ทีมไม่ทำแต้มหล่นบาเยิร์นมิวนิกขอแค่ชนะอีก 8 จาก 10 เกม พวกเขาก็การันตีแชมป์ลีกได้เลย เอาล่ะจากภาพรวมของทีมที่โอกาสคว้าแชมป์กำลังสดใส แต่สลับมาที่แฮร์รี่เคนไม่ว่าทีมจะดีจะร้ายยังไง สไตรเกอร์ชาวอังกฤษยังคงทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ใช่ครับ ถึงตรงนี้เคนยิงไปแล้ว 21 ประตู ขึ้นไปรั้งดาวซัลโวบุนเดสลีกาเดียวๆ นับรวมทุกรายการเจ้าตัวกดไป 29 ลูกกับอีก 10 แอสซิสต์เมื่อฟอร์มส่วนตัวเข้าฝัก ขณะเดียวกันผลงานของทีมก็เข้าที่เข้าทาง ทุกอย่างจึงลงล็อก ยิ่งหันไปมองโปรแกรม 10 นัดที่เหลือ บาเยิร์นล้วนเจอทีมกลางตารางเป็นส่วนใหญ่ และบอลถ้วยทีมก็เหลือโฟกัสแค่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยความเป็นไปทั้งหมดถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดฟ้าถล่มแผ่นดินทลายไทม์ไลน์อีกเดือน 2 เดือนข้างหน้าเราอาจได้เห็นแฮร์รี่เคนชู trophy ที่เขาตามหามาทั้งชีวิตและมันอาจกล่าวได้ว่าฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนมาเกินทศวรรษกำลังจะจบลงอย่างเป็นทางการมีนักเตะไม่กี่คนหรอกที่ยิงประตูทำผลงานระดับสูงได้ต่อเนื่องขนาดนี้แต่กลับไม่เคยมีโอกาสได้สัมผัสถ้วยแชมป์เห็นกันตั้งแต่ดาวรุ่งขึ้นมาใหม่ๆจนปัจจุบันอายุอานามขึ้นเลข 3 ก็ยังเป็นราชาไร้มงกุฎจะด้วยอุปสรรคหรือโชคชะตาที่เล่นตลกลองคิดภาพตามแค่นี้ก็อยากเห็นบรรยากาศ moment แฮร์รี่เคนได้ชูถ้วยแชมป์กับเขาสักทีละถึงวันนั้นเจ้าตัวคงเหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกได้ปลดล็อกความรู้สึกที่ค้างคามาเนิ่นนานแต่ขึ้นชื่อว่าฟุตบอลไม่มีอะไรแน่นอนครับใครจะรู้บางทีช่วงฤดูกาลที่เหลือจู่ๆบาเยิร์นฟอร์มตกทำแต้มหลุดมือรัวๆและโดนเลเวอร์คูเซ่นปาดหน้าคว้าแชมป์โค้งสุดท้ายถ้าบทสรุปตอนจบออกหน้านั้นนี่ชักเชื่อแล้วนะว่าอาถรรพ์นักเตะไร้ถ้วยราชาไร้บัลลังก์ของแฮร์รี่เคนคือเรื่องจริงก็ถือเป็น10 นัดสุดท้ายวัดใจครับนี่คือช่วงเวลาที่กัปตันทีมชาติอังกฤษเข้าใกล้แชมป์สุดในชีวิตได้แต่ภาวนาว่าจบฤดูกาลนี้นายจะทำสำเร็จสมหวังสักทีนะแฮร์รี่เคน